ทัศนคติของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อก๋วยเตี๋ยวแกงไทย จากการศึกษาพฤติกรรมการบริโภคก๋วยเตี๋ยวแกงไทยของชาวญี่ปุ่น โดยได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้บริโภคชาวญี่ปุ่น ที่เข้าร่วมงานเทศกาลไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ สวนสาธารณะโยโยงิกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น โดยใช้แบบทดสอบถาม แบ่งเป็น หก ตอนดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทางประชากรศาสตร์ พบว่าประชากรส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิง อายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี เป็นพนักงานเอกชน และอาศัยอยู่ในโตเกียว ตอนที่ สอง ข้อมูลพฤติกรรมด้านการบริโภค คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่รู้จักกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ในลักษณะก๋วยเตี๋ยวลวกมากที่สุด และมีความรู้เกี่ยวกับกะทิและแกงไทย ตอนที่ สาม ข้อมูลการยอมรับต่อเส้นก๋วยเตี๋ยวไทย เราได้ให้ผู้ทดสอบพิจารณาก๋วยเตี๋ยวแห้งที่บรรจุในบรรจุภัณฑ์พร้อมจำหน่าย สอง ชนิด ด้วยขนาดของเส้น สิบ เซนติเมตร พบว่าผู้ทดสอบชอบบรรจุภัณฑ์ที่มีสีสวยงามดึงดูดความสนใจ เส้นก๋วยเตี๋ยวมีความยาวพอเหมาะต่อการประกอบอาหาร รวมถึงแสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน ตอนที่ สี่ ข้อมูลทางประสาทสัมผัส พบว่าคนญี่ปุ่นชอบความยาวของเส้นขนาด สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร มี สาม ชนิดคือ เส้นโซเมง เส้นเล็ก และเส้นจันทร์ และพบว่าเส้นโซเมงมีความเข้มต่ำกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวจากแป้งข้าวเจ้า ทำให้ความชอบต่ำกว่าเช่นกัน ส่วนความใสของเส้นและความพองตัวของเส้น เส้นเล็กและเส้นจันทร์ไม่แตกต่างกัน ทำให้ความชอบไม่แตกต่างกันไปด้วย ส่วนด้านความเหนียวและความนุ่ม พบว่าเส้นจันทร์มีความเหนียวมากกว่าเส้นเล็ก แต่ผู้ทดสอบกลับชอบเส้นที่มีความเหนียวและความนุ่มพอดีของเส้นเล็กมากกว่า ตอนที่ ห้า ข้อมูลการยอมรับต่อเส้นก๋วยเตี๋ยวแกงไทย พบว่าปัจจัยเรื่องชนิดของแกงทำให้ความชอบด้านสี กลิ่น ข้น เค็ม เผ็ด และรสชาติตกค้างในปาก จากการสรุปนั้นมีความแตกต่างกันโดย แกงเขียวหวานและแกงเผ็ด ได้รับคะแนนมากกว่าแกงกะหรี่ อาจเป็นเพราะว่าแกงเขียวหวานและแกงเผ็ดเป็นแกงที่เป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นเป็นอันดับต้นๆ แต่ในขณะที่แกงกะหรี่แบบไทยไม่เป็นที่คุ้นเคยของชาวญี่ปุ่นเลย ตอนที่ หก ข้อมูลด้านทัศนคติของผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นต่อก๋วยเตี๋ยวแกงไทย พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะบริโภคก๋วยเตี๋ยวแกงไทย โดยให้เหตุผลคือ รสชาติโดยรวมและรสชาติของแกงที่เสิร์ฟพร้อมก๋วยเตี๋ยว และอยากให้มีการจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวแกงไทยในประเทศญี่ปุ่น ในลักษณะวัสดุพร้อมปรุงกึ่งสำเร็จเพื่อให้สามารถปรุงเองที่บ้านได้ โดยสรุปแล้ว ถ้าต้องการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เป็นที่ยอมรับของชาวญี่ปุ่น น่าจะผลิตให้มีความใส ความพองตัว ใกล้เคียงกับเส้นเล็กหรือเส้นจันทร์ให้มากที่สุด และมีความเหนียวนุ่มใกล้เคียงกับเส้นเล็กมากที่สุด